สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูบัญกิตในวิชาประวัติศาสตร์ การศึกษาประวัติของชุมชน ชั้นป สาม
สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคน คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเรียนเรื่องการศึกษาประวัติชุมชนกันค่ะ พร้อมแล้วไปเรียนกันเลย ชุมชนคืออะไรอ่ะ เอ่อ ก็คงจะเหมือนที่พวกเราอาศัยอยู่รวมกันในนาข้าวนี่ละมั้ง ว้าย และไอ้ปลาตัวสีส้มๆเนี่ย มันใช่ปลาที่อาศัยอยู่ในทุ่งนาได้หรอ ชุมชนก็คือแหล่งที่กลุ่มคนมาตั้งบ้านเรือนอาศัยอยู่รวมกันจำนวนมาก อาจจะเป็นชุมชนแบบเมืองชุมชนริมน้ำหรือชุมชนในชนบท ในแต่ละชุมชนก็จะมีขนบธรรมเนียมประเพณีคล้ายคลึงกัน มีการพึ่งพาอาศัยกันและปฏิบัติตามกฎระเบียบที่วางไว้ เพื่อให้ชุมชนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยน่าอยู่ การศึกษาประวัติของชุมชนจะทำให้เราได้อะไรบ้าง ก็คือประวัติของชุมชนจะแสดงให้เห็นถึงเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น บุคคลสำคัญของชุมชน พัฒนาการของชุมชน การก่อตั้งชุมชน การดำเนินชีวิต และสภาพแวดล้อมของชุมชนค่ะ และการศึกษาประวัติชุมชนนั้นก็มีขั้นตอนดังนี้ เริ่มต้นด้วยการกำหนดหัวข้อหรือประเด็นที่ต้องการศึกษา แล้วก็รวบรวมข้อมูลจากหลักฐาน นำข้อมูลและหลักฐานมาจัดหมวดหมู่และเรียบเรียง แล้วก็นำเสนอหรือเผยแพร่ให้ผู้อื่นได้ทราบเรื่องราวค่ะ หลักฐานและข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชุมชนสามารถสืบค้นได้จากแหล่งรวบรวมข้อมูลดังนี้ค่ะ หนึ่ง ห้องสมุด มีหนังสือหรือเอกสารมากมายให้เราได้ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของชุมชนค่ะ สอง สถานที่ราชการ เช่นที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบล ที่ว่าการอำเภอ ศาลากลางจังหวัด สถานที่เหล่านี้จะมีหนังสือหรือข้อมูลเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของชุมชนตั้งแต่เริ่มก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน สาม ศูนย์วัฒนธรรม เป็นสถานที่รวบรวมผลงานด้านศิลปวัฒนธรรมประเพณี หรือวิถีชีวิตของคนในชุมชน สี่ พิพิธภัณฑ์ เป็นสถานที่รวบรวมแสดงสิ่งต่างๆที่เป็นผลงานของคนในชุมชน ทำให้เราได้ทราบถึงความเป็นมาของวัตถุสิ่งของเก่าๆ ที่เกี่ยวข้องกับชุมชนค่ะ ห้า วัดหรือศาสนสถาน เป็นแหล่งที่ให้ข้อมูลทางด้านศาสนาและความเชื่อของชุมชน ไม่ว่าจะเป็นวัดทางพุทธศาสนา โบสถ์คริสต์ หรือมัสยิดของศาสนาอิสลามค่ะ หก สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ แหล่งโบราณคดี โบราณสถาน อุทยานประวัติศาสตร์ เหล่านี้จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับความเป็นมาและพัฒนาการของชุมชนค่ะ เจ็ด ผู้เฒ่าผู้แก่และผู้ทรงคุณวุฒิในชุมชน บุคคลเหล่านี้สามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับชุมชนได้ เพราะได้อาศัยอยู่ในชุมชนมานาน และรู้เรื่องราวในอดีตของชุมชน หลังจากในหลังจากได้ข้อมูลแล้วก็นำมาจัดหมวดหมู่เรียบเรียงเพื่อนำเสนอให้ผู้อื่นทราบเรื่องราวต่อไป โดยอาจจะใช้เส้นเวลาลำดับเหตุการณ์สำคัญของชุมชนประกอบการนำเสนอได้เช่นเดียวกับการนำเสนอเรื่องราวของโรงเรียนค่ะ การที่ชุมชนจะน่าอยู่ได้นั้น ทุกคนในชุมชนก็ต้องช่วยกันดูแลและพัฒนาด้วยนะคะ